ถ้าเพื่อนๆอยากได้ไมค์ดีๆและโคตรเท่สักตัวสำหรับ stream เกมทำพอดแคสต์หรือ Voice Over ผมอยากให้เพื่อนๆลองดูคลิปนี้ก่อน เพื่อเป็นทางเลือกในการตัดสินใจหาไมค์ดีๆสักตัวหนึ่งและสำหรับเพื่อนๆสายเกมเมอร์ที่มีเลือดเป็น อาร์ จี บี ห้ามพลาดเลยล่ะ กับไมค์ ROG Carnyx อันนี้ครับผม วันนี้เราจะมารีวิวกัน สำหรับไมค์ ROG Carnyx อันนี้ก็จะมาในกล่องที่สวยหรูดูแพงมากๆเลย การเปิดของมันก็จะเปิดจากด้านล่างนะครับผม เปิดมาก็จะเจอกับแผ่นกันกระแทกนี่เลย สำหรับตัวไมค์ก็จะอยู่ในซองพลาสติกนะครับผม นี่เป็นสีขาวสวยงามมาก แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวสีดำมันจะมีถุงพลาสติกแบบนี้หรือเปล่า ว้าว สำหรับในกล่องก็จะมีสาย ยู เอส บี A to C ยาว สาม เมตร เป็นสายถักสีเทาครับผม แล้วก็จะมีคู่มือมาให้ สอง เล่ม ซึ่งแน่นอนเราไม่อ่าน <laughs> หมดแล้ว สำหรับตัวไมค์ก็จะติดตั้งมาใน shock mount เลยนะครับ ป้องกันการกระแทก การเคาะ การทุบโต๊ะอะไรต่างๆ ไม่ให้เข้าถึงตัวไมค์ด้านหลังก็จะมีรูเสียบ ยู เอส บี แล้วก็รูหูฟังครับผม ด้านหน้าก็จะมีปุ่มปรับระดับเสียงครับ เป็นมัลติฟังก์ชัน ด้านบนก็จะเป็นปุ่ม mute เสียง ฐานก็โคตรเท่เลยหนักๆเลยนะ ไม่มีกระเด็นไม่มีสั่นคลอนแน่นอนครับผม นี่มีกัดสีมาด้วย ด้านล่างก็จะเป็นยางครับผม กันลื่น อันนี้ก็หนึบไปนะบางที ขาตั้งไมค์ก็สามารถหมุนปรับระดับได้ครับ แต่ว่าปรับแล้วแค่เนี้ย ให้รับปากได้แค่นี้ สามารถปรับบนโต๊ะแล้วก็ปรับให้มันรับปากกับเราได้ครับผม จริงๆผมอยากให้มันหมุนเยอะๆกว่านี้นะ ให้ตั้งฉากไปเลยก็ได้ ไปเดี๋ยวเราไปเปิดไมค์กันดีกว่าครับ เสียบสายกันจึ๊กๆเลย จิ้มเข้าให้ครับ ด้านหน้าก็จะมีปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับผม กดหนึ่งครั้งก็จะเปลี่ยนโหมด เป็นปรับระดับเสียงหูฟัง กดอีกครั้งหนึ่งก็จะมาปรับระดับเสียงไมค์ครับ ถ้าเกิดกดค้างก็จะเป็นการเปิดปิด High Pass Filter ด้านบนก็จะเป็นปุ่มปิดเสียงนะครับ แท็บหนึ่งครั้งก็จะเป็นการปิดเสียง จะมีไฟสีแดงกระพริบ แล้วแท็บอีกครั้งหนึ่งไม่ไม่ติด แท็บอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นสีเขียวครับ ตอนนี้ไมค์ก็สามารถกลับมาใช้ได้แล้ว โดยรวมแล้วที่ผมซื้อมาเนี่ยคือเพราะว่ารูปร่างหน้าตาและความเท่ของมันเลยนะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ขาตั้งไมค์ก็สามารถถอดไมค์ตัวนี้ออกมาใส่ขาตั้งไมค์ได้ครับผม โดยใช้เหรียญบาทเนี่ยไขฐานด้านล่างออกมาครับ จะเป็นน็อตสั้นๆหนึ่งตัวนี่ แบบนี้เลย แล้วเราก็เอาไปเสียบกับขาตั้งไมค์ครับ ของผมใช้เป็น low profile นะ ก็ใส่เข้าไปเลย เรียบร้อย ไขล็อกให้แน่นครับผม นี่ แต่เพื่อนๆบางคนก็จะใช้ไมค์แบบกลับหัวใช่ไหมก็สามารถทำได้ครับผม แต่ส่วนตัวผมว่าไอ้ไมค์ตัวเนี้ยเวลากลับหัวแล้วด้านล่างมันยาวเกินไปครับผม ซึ่งผมว่ามันดูไม่ค่อยเหมาะนะผมก็เลยจะมากลับไมค์ครับผม ตอนแรกเราก็ต้องถอดยางออกก่อนครับ ที่ยึดกับ shock mount ถอดด้านหลังครับ นี่คราวนี้เราก็ถอดมาแล้ว แล้วก็กลับ เอาส่วนที่ยึดน็อตขึ้นด้านบนครับผม แล้วเราก็ใส่ได้เลย ค่อยๆใส่ไปทีละด้านได้นะครับ แล้วก็มาใส่ด้านหลัง ด้านหลังนี่อาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่ามันโดนดึงกลับเข้าไปในโครงของมันครับ แต่ก็ไม่ยากหรอก นี่เห็นไหม คราวนี้เราก็จะยึดขาจากด้านบนแล้วก็ไม่โดเดลงมาด้านล่างแล้วครับ การกลับไมค์แบบนี้ปกติแล้วผมจะใช้ไมค์แบบนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ใช้แบบนี้ เพื่อนๆก็ไม่ต้องกลับไมค์ใช้แบบเดิมได้เลยครับ จะเป็นขาสูง แล้วก็คว่ำหัวลงมาจากขอบจอด้านบนก็ได้ครับ ส่วนตัวผมใช้แบบนี้ไง เพราะว่าผมใช้เป็นขาไมค์ low profile หลังจากเอาไมค์ขึ้นขาไมค์แล้วผมว่ามันก็ดูใช้งานง่ายขึ้นนะ ซึ่งปกติอ่ะผมก็จะใช้ขาไมค์ตลอดนะครับ ไม่ค่อยได้ตั้งกับพื้นหรอก แต่ถ้าเกิด เพื่อนๆไม่มีขาไมค์หรือว่าอะไรเงี้ยก็ใช้ฐานเดิมของมันได้ครับผมตั้งเอาไมค์เข้ามาในรูปปากนะ แต่ผมอ่ะชอบขาไมค์แบบ low profile ซึ่งผมมีขาไมค์สูงๆอ่ะขาไมค์ boom arm ปกติที่โดโดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผม แต่ผมว่ามันเกะกะไว้เวลาพับเก็บอ่ะขึ้นมันจะสูงมากๆเลย แล้วซึ่งเวลาเราเลิกใช้งานไมค์เราก็จะดันเก็บแบบนี้ ซึ่งผมว่ามันโคตรสะดวกอ่ะ แล้วมันเวลาขยับก็ไม่มีเสียงด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนสนใจขาไมค์ลิฟผมก็มีลิงก์ให้ในคำอธิบายด้วยนะครับ ซึ่งขาไมค์ตัวนี้มันรับน้ำหนักได้ สองกิโลเลย ตั้ง สองกิโล ไมค์อะไรจะหนัก สองกิโล <laughs> และเสียงที่เพื่อนๆได้ยินมาตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้นะผมนั่นก็คือเสียงจากเจ้าไมค์ ROG Carnyx ตัวนี้เลย ไม่มีการปรับปรุงแต่งเสียงในขั้นตอนการตัดต่อด้วยครับผม ลองฟังเสียงเงียบๆดูครับผม ซึ่งผมมีพัดลมเปิดอยู่ เสียงคอมพิวเตอร์และเสียง ambient รอบๆบ้านครับผม ลองฟังดูนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโปรแกรมของเจ้าไมค์ ROG Carnyx อันนี้กันดีกว่าครับผมว่ามันมีอะไรให้เราปรับมีอะไรให้เราได้เล่นบ้างครับ เราลองมาดูโปรแกรม Armory Curate Gear ของเจ้า ROG Carnyx กันบ้างดีกว่าครับผม ซึ่งหน้าแรกเนี้ยอ่าหน้าไมโครโฟนเลยนะครับ จะมีอันนี้ Noise Gate ครับ Perfect Voice High Pass Filter อ่า Noise Gate เนี่ยก็จะเป็นการตัดเสียงรบกวนที่ต่ำกว่าที่เราตั้งค่าไว้อ่าถ้าเสียงเบากว่านั้นมันก็จะหายไปครับผม ตอนนี้ผมปิดอยู่นะ ลองเปิดดูครับผม เปิดสิ เปิด Noise Gate แล้วเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือตั้งค่าอยู่ที่ ห้าสิบโอเคเราลองปรับไปที่ศูนย์เลยครับ อ่าตอนนี้อยู่ที่ สิบ ครับ เป็นไงบ้าง ปิด Noise Gate แล้วครับ เสียงเป็นแบบนี้ ต่อไปในส่วนของ Perfect Voice นะครับผม ตอนนี้ปิดอยู่นะครับ ลองเปิดครับ อ่า เวลาเปิด Perfect Voice แล้วเสียงก็จะเป็นแบบนี้ครับผม มีตั้งอยู่ที่ ห้าสิบ ครับ ลองดันไปที่ แปดสิบ อ่า เสียง Perfect Voice ที่ แปดสิบ นะครับ ตอนนี้ Perfect Voice อยู่ที่ สิบห้า ครับผม เป็นยังไงบ้าง เสียงเป็นแบบนี้เลย ปิดเสียง Perfect Voice ครับผม อ่า เป็นแบบนี้ครับ สำหรับส่วน High Pass Filter ก็จะเป็นส่วนของการตัดเสียงต่ำที่รบกวนเราออกไป ลองเปิดดูครับ ตอนนี้ปิดอยู่นะ เปิด High Pass Filter ครับ อ่า แบบนี้ครับ เสียงแบบตุกตักตุกตัก เสียงวางของเคาะขาไมค์จะช่วยไหม <laughs> ประมาณนี้ครับผม High Pass Filter ลองปิดดูนะ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม <laughs> ส่วนของ Equalizer นะครับ ก็จะเป็นโทนเสียง Natural ครับ Dark แล้วก็ Bright ซึ่งที่ผมพูดอยู่ตอนนี้คือเป็น Natural ครับผม ไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆ เราลองมาดูเสียง Dark กันบ้างครับ อ๋อ Dark แล้วก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> เสียง Dark ครับผมเป็นแบบนี้ โอเคกันหรือเปล่า มาลองดูเสียง Bright กันบ้าง เสียง Bright ก็จะดูสดใส เสียงแหลมมากขึ้น เสียงกลางเด่นชัดขึ้นใช่ไหม พูดได้ยินชัดขึ้นในคลิปอะไรอย่างเงี้ยผม ในกรณีที่แบบเพื่อนๆเอาแต่เสียงต่ำเกินไป <laughs> แต่ผมก็แน่นอนผมก็ใช้ Natural อยู่แล้วครับผม มาดูในส่วนของ Setting กันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Playback ครับผม เป็นส่วนของหูฟัง เพราะว่ามันมีหูฟังข้างหลังใช่ไหม สามารถมอนิเตอร์เสียงได้ครับ แล้วก็มีของ Recording คือปรับเสียงไมค์ ความดังเบาของไมค์ตัวนี้ผมเปิดไว้ที่ ห้าสิบ ครับ ยี่สิบสี่ บิต หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน เฮิรตซ์ครับผม อ่า แล้วมันก็สามารถปรับรายละเอียดของไมค์ได้ต่างๆครับผม เพื่อนๆก็ต้องลองไปเล่นดูนะ แล้วก็ส่วนของ Lighting ครับ นี่เป็นเสียง เอ้ย เป็นเสียง เป็นสีของไมค์ตัวนี้ครับผม จะมีนี่ Static ครับ จะเป็นสีนิ่งๆเลย เราก็สามารถเลือกสีได้ครับ ปรับแต่งสีอะไรต่ออะไรได้เลย เปิดสีคาไว้นี่ นะ ก็แล้วแต่โทนเพื่อนๆนะ อ่ะ ผมลอง เนี่ย อ่า เห็นไหมประมาณนี้ครับ แล้วก็นี้เป็น breathing ครับผม เป็นเหมือนเสียงลมหายใจวูบวาบวูบวาบ จะค่อยๆ smooth ครับผม ลองเปลี่ยนสีดู ผมชอบสีม่วง แต่ดูไฟก็รู้ <laughs> อ่ะ มันก็จะแบบวูบวาบเป็นสีม่วงครับผม โอเค cancel ไป ถ้าเกิดเพื่อนอยากได้แบบนี้ก็ ก็เซฟไปได้นะ อันนี้คือสีแบบกระพริบครับ ปึ๊บปับ ปึ๊บปับ เออ จะมีคนชอบแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ <laughs> ก็โอเคนะ ถ้าเกิดเพื่อนชอบ ในส่วนของ Color Circle ครับผม ก็จะคล้ายๆ Rainbow แหละ แต่ว่าสีมันจะไม่เหลือบบนล่างไง สีมันจะเป็นสีเดียวกันทั้งไมค์ครับ ส่วนสำหรับ Rainbow เนี่ยเห็นไหม สีมันจะค่อยๆไล่ลงมาครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ สำหรับ Music เนี่ย เสียงมันก็จะเพิ่มขึ้นตามเสียงในคอมของเราที่เราเปิดนะครับผม ไม่ใช่เสียงที่เราพูดนะ เป็นเสียงในคอมนะครับ ถ้าเกิดผมเลือกอ่ะ Rainbow ไปก่อนละกันนะ และสำหรับในส่วนสุดท้ายนี่ก็เป็นอัปเดตเฟิร์มแวร์ครับผมไม่มีอะไร ซึ่งเสียงมันก็ถือว่าโอเคนะ มันเป็นไมค์เกรดระดับสตูดิโอแหละ ใช้ตัวไวรับเสียงขนาด ยี่สิบห้า มิลครับผม ซึ่งเป็นขนาดใหญ่พอสมควร เนี่ยแล้วผมก็พูดห่างประมาณคืบกว่าๆได้ครับผมประมาณนี้เลย แล้วเพื่อนๆก็ตัดสินใจดูนะครับผมว่าเจ้าไมค์ ROG Carnyx อันเนี้ยมันคุ้มค่ามันน่าใช้หรือเปล่าเมื่อเทียบกับราคาเปิดตัวมันที่ หกพันเก้าร้อย แต่ตอนนี้ครับผมราคาผมได้มาไม่ถึง สี่พัน บาทอะว้าว ซึ่งเฮ้ยมันลดลงไปครึ่งหนึ่งถือว่าน่าใช้ <laughs> ถ้าเกิดอาจคิดราคาเปิดตัว หกพันเก้าร้อย เขากล้าเปิดตัวมาในราคา หกพันเก้าร้อย อ่ะผมคิดว่ามันต้องมีอะไรดีแน่นอนครับผมก็เลยจัดมาในราคา สามพัน กว่าบาทไม่ถึง สี่พัน ครับผม สามพัน ปลายๆนะนะเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับผมและขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมอย่าหัวร้อนกันมากล่ะ <laughs> ไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายว้าว